สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สามร้อยเจ็ดสิบสอง สอบถามค่ะเกี่ยวกับเงินชราภาพอายุเกิน ห้าสิบห้า ปี ส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนจากมาตรา สามสิบสาม เปลี่ยนเป็นมาตรา สามสิบเก้า และยังทำงานอยู่ ยังยื่นชราภาพไม่ได้ใช่ไหมคะจนกว่าจะออกจากมาตรา สามสิบเก้า แล้วเห็นทางบริษัทแจ้งถ้าไม่ยื่นตอน ห้าสิบห้า ปีจะเสียสิทธิ์หลายเรื่องจริงหรือไม่คะ เช่นเงินช่วยเหลือทางบริษัทที่ต้องจ่ายหรืออื่นๆอีก อ่ะ ทีละเรื่องก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องแรกครับคือ มาดูก่อนครับว่าปัจจุบันเนี่ยคุณเป็นผู้ประกันตนประเภทไหนกันแน่ คุณอย่าไปทึกทักเอาเองนะครับว่าถ้าอายุเกิน ห้าสิบห้า หรือส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ยเรียกว่ามาตรา สามสิบเก้า ผมต้องบอกเลยว่าไม่เกี่ยวนะครับ คุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ หรือจะส่งมาแล้วกี่เดือนก็แล้วแต่ ตราบใดที่คุณยังเป็นลูกจ้างอยู่ คุณก็คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่ใช่มาตรา สามสิบเก้า นะครับ การที่คุณจะเป็นลูกจ้าง แล้วไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มีอยู่กรณีเดียวครับ ก็คือกรณีที่คุณเริ่มงานใหม่ครับ ในขณะที่อายุเกิน หกสิบ คุณถึงจะไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ดังนั้นครับ คุณอายุแค่ ห้าสิบห้า คุณน่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มากกว่ามาตรา สามสิบเก้า นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ครับว่าการที่คุณเข้าใจว่าตัวเองเป็นมาตรา สามสิบเก้า เนี่ย มันเกิดขึ้นจริงๆ หรืออาจจะเกิดขึ้นจากการทึกทักเอาเอง เพราะคิดว่าอายุเกิน ห้าสิบห้า หรือส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เขาเรียกว่ามาตรา สามสิบเก้า นะครับ ถ้าเข้าใจแบบนั้นก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือคุณเข้าใจผิดอยู่ แต่ถ้าหากว่าในความเป็นจริงมันเกิดขึ้นจากการที่นายจ้างเนี่ยหมดสัญญากับคุณอาจจะเกษียณหรืออย่างไรก็ไม่รู้ครับ แต่เขาทำสัญญาขึ้นมาใหม่ แต่สัญญาตัวใหม่เนี่ยเขาไม่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนให้คุณ เขาไล่ให้คุณไปสมัครมาตรา สามสิบเก้า เอง หรือไม่ก็เกิดจากการที่คุณไปสมัครเองโดยที่นายจ้างไม่ได้บอกอะไร ถ้าเป็นแบบนี้คุณก็ต้องมาดูเรื่องสัญญาจ้างนะครับว่ามันถูกต้องหรือไม่ ถ้าสัญญาจ้างเนี่ยเป็นการจ้างแรงงาน คุณก็ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่ใช่มาตรา สามสิบเก้า นะครับ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่การจ้างแรงงาน ความผูกพันของคุณกับเขา ไม่ใช่ลูกจ้าง ไม่ใช่นายจ้าง มันอาจจะเป็นเพียงแค่การจ้างทำของ จ้างทำของหมายความว่า เอาชิ้นงานเป็นหลักครับ ถ้าทำงานได้งานชิ้นนี้สำเร็จก็เอาเงินไป ไม่ต้องทำตามระเบียบข้อบังคับ ไม่ต้องอยู่ใต้การบังคับบัญชา ไม่ต้องใช้เครื่องมือ ของนายจ้างในการทำคุณมีอิสระในการทำเพียงแต่ว่า คุณมีของให้เขาแล้วเขาจ่ายเงินอันเนี้ยคือการจ้างทำของเขาก็ ไม่ต้อง ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนให้คุณก็ได้คุณก็อาจจะเป็นมาตราสามสิบเก้าอย่างที่คุณบอกก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นกลับไปดูนะครับว่าเป็นยังไงกันแน่เป็น จากการที่คุณเนี่ยทึกทักเอาเองหรือมันเกิดขึ้นจากการที่คุณเนี่ย สิ้นสัญญาเดิมกับนายจ้างแล้วแล้วคุณมาทำสัญญาใหม่แล้วคุณไม่ได้เป็นมาตราสามสิบสามแล้วคุณไปสมัครมาตราสามสิบเก้าเองนะครับคราวนี้มาดูที่คำถามนะครับยังยื่นชราภาพไม่ได้ใช่ไหมคะใช่ครับตราบใดที่ยังเป็นผู้ประกันตนไม่ว่าจะมาตราสามสิบสามหรือมาตราสามสิบเก้า ก็แสดงว่าคุณยังไม่เกิดสิทธิชราภาพก็ยังไม่สามารถใช้สิทธิชราภาพได้ครับจนกว่าจะออกจากมาตราสามสิบเก้าแล้วอ่ะถูกต้องครับจนกว่าจะออกจากมาตราสามสิบเก้าหรือไม่ถ้ามันเกิดจากความเข้าใจผิดของคุณเนี่ยก็คือจนกว่าคุณจะออกจากงานนั่นเองครับ คราวนี้ครับคุณบอกว่าเห็นทางบริษัทแจ้งถ้าไม่ยื่นตอนห้าสิบห้าปีจะเสียสิทธิ์หลายเรื่องจริงหรือไม่คะ ถ้าไม่ยื่นตอนห้าสิบห้าปีถ้าคุณยังเป็นมาตราสามสิบสามอยู่ มันจะเสียสิทธิ์อะไรล่ะครับถ้าคุณยังเป็นลูกจ้างและยังเป็นมาตราสามสิบสามอยู่มันก็ไม่เสียอะไรนะครับเพราะตราบใดที่คุณยังเป็นผู้ประกันตนและนำส่งเงินสมทบอยู่เนี่ย จำนวนเดือนมันก็จะเพิ่ม จำนวนเดือนที่เพิ่มที่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนมาทุกๆสิบสองเดือนทำให้เปอร์เซ็นต์เติบโตขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เว้นเสียแต่ว่า ในช่วงหลังมาเนี่ยค่าจ้างของคุณน้อยลงกว่าเดิม ก็อาจจะ มีผลครับทำให้ ฐานค่าจ้างเฉลี่ยในหกสิบเดือนสุดท้ายของคุณเนี่ยน้อยลงหรือ คุณเนี่ย มาเป็นมาตราสามสิบเก้าจริงๆแล้วคุณก็ยังดันทุรังเป็นผู้ประกันตนและยังมุ่งหวังที่จะเอาเงินบำนาญชราภาพอยู่ ฐานค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายมันก็จะค่อยๆลดลง จากฐาน ที่คุณเคยทำมาในตอนที่ทำงานเนี่ยมันก็จะเข้าไปใกล้เคียงกับ สี่พันแปดร้อย และกลายเป็น สี่พันแปดร้อย ในที่สุดนะครับ แต่คุณบอกว่าจะเสียสิทธิ์หลายเรื่อง ไม่น่าจะหลายเรื่องนะครับคือการที่ ออกจาก การเป็นผู้ประกันตนมากกว่านะครับจึงจะเสียสิทธิ์หลายเรื่องเพราะว่าการออกจากการเป็นผู้ประกันตนเนี่ย มันเกิดสิทธิ์เรื่องเดียวครับคือสิทธิชราภาพแต่คุณเสียสิทธิ์ทั้งหมดเลยนะครับที่ไม่ใช่กรณีชราภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาพยาบาลกรณีตายทุพพลภาพคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรคุณเสียหมดเลยนะครับ ดังนั้นครับ ไม่น่าจะใช่นะที่ว่าถ้าไม่ยอมแจ้งตอนห้าสิบห้าเนี่ย จะเสียสิทธิ์หลายเรื่องหรือยังไงครับหรือหมายความว่า คุณออกจากการเป็นผู้ประกันตนก็ไม่น่าใช่สิเพราะคุณบอกว่าปัจจุบันเป็นผู้ประกันตนอยู่ถ้าออกจากการเป็นผู้ประกันตนแล้วไม่รีบไปใช้สิทธิ์ภายในสองปีเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาแต่ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่เนี่ยมันก็ไม่น่าจะเสียสิทธิ์อะไรหรือ ที่บอกว่าเสียสิทธิ์เนี่ย มันเป็นการเสียสิทธิ์บางอย่างที่บริษัทจะให้กับคุณแล้วบริษัทของคุณเนี่ยเอาเรื่องนี้มาเป็นเงื่อนไข ต่อรองกับคุณ ถ้าหากว่าคุณไม่ยอมออกจากการเป็นผู้ประกันตน ไม่ยอมไปแจ้งรับชราภาพบริษัท จะ ตัดเงินบางอย่างตัดสวัสดิการบางอย่างของคุณที่บริษัทจะให้ เขาอาจจะเอาเรื่องนี้มาขู่คุณอันนี้ผมไม่รู้ด้วยมันเป็นเรื่องระหว่างคุณกับบริษัทไม่เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ ดังนั้น ก็ตอบอันเฉพาะที่มันเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคมนะครับก็คือ ตราบใดที่ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ไม่ว่าจะมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าคุณยังยื่นชราภาพไม่ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกลับไปดูด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันคุณคือมาตราสามสิบสามหรือมาตราสามสิบเก้ากันแน่นะครับอย่างที่ผมบอกครับอายุเกินห้าสิบห้ากับส่งเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนมันไม่ใช่ตัวที่จะมาเปลี่ยนแปลงสถานะการเป็นผู้ประกันตนนะครับมันไม่เกี่ยวนะครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามและพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ